สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะคะ นี่เขาก็มีการมาขายของนะ แต่ว่าไม่ใช่ขายของนะ แต่ว่าจะมี ถ้าเป็นท่าเรือเขาจะเรียกว่าสเตนนะคะ ถ้าเป็นเชียงตุงเขาจะเรียกว่าอดๆแบบนี้นะ อดๆก็คือพุ่มพวงนั่นเองนะคะ ก็จะมีรถพุ่มพวงนะคะ มารับของไปขายข้างนอกเต็มเลยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ใหม่ก็จะพาพี่ทุกคนนะคะ ไปทำบุญที่ วัดเขมินนะคะ ไป ทำ <laughs> ถวาย <laughs> ปากแข็ง <laughs> ไปถวายข้าวซอยก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองนะคะ ไปถวายที่วัดเขมินนั่นเองเนาะ ก็วันนี้ก็จะไปถวายก็มาซื้อของแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ตี 4แล้วนะ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะคะ กลัวน้ำไม่ทันเดินแบบนี้เนาะ ก็ต้องตื่นเช้าๆนะคะ ก็ถวายตั้งแต่ตอนเช้าเลยเนาะ ชมกันนะคะ รถพุ่มพวงนะคะ เต็มไปหมดเลย ตอนเช้าๆนะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยวเราก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ ระเบียง นี่ เพราะว่า ตั้งแต่ ถวายมาเนาะ เราก็ไม่เคยถวาย ก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะคะ ที่วัดเขมินเนาะ จะยังไม่มีใครมาถวายนะคะ ปกติก็จะมีถวายตอนเช้าๆก็ข้าวซอยโค่เนาะ ข้าวซอยโค่แล้วก็มี น้ำเงี้ยว แล้วก็ข้าวซอยน้ำจาง ข้าวซอยน้ำใสอะเนาะ น้ำจางก็น้ำใสนะคะ นี่เราจะมาทำเป็นพิเศษเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เพราะยังไม่มีใครมาทำถวายจริงๆนะคะ ข้าวซอยของเรานี่เราเอาข้าวซอยเมืองเชียงตุงของเรานะคะ นี่เมืองเชียงตุงของเราก็จะเป็นแบบนี้ เอาจะฉีกก่อนนะคะ จะ มีป้าจ๋ามาช่วยนะคะ ป้าจ๋ามแล้วก็แม่ กับพ่อนะคะ แล้วก็พี่มุกนะคะ มาช่วยกันทำนะคะ เพราะว่าเคยทำขายที่ท่าเรือเนาะ ก็เลยถวายที่ท่าเรือวัดท่าเรือที่เดียวเองนะคะ แต่วัดเขมินนะคะ ยังไม่เคยมาถวายเลยนะคะ ปกติถวายแบบง่ายๆเนาะ แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างที่จะแบบนั่นหน่อยนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาทำนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจแล้วที่จะมาทำหลายครั้งมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะคะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาทำบุญที่วัดเขมินนะคะ พระเณรก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่นี่ก็ประมาณ 18 รูปเท่านั้นนะคะ 18 รูป แล้วก็จะไปถวายที่วัดเจดีย์ด้วยอีกประมาณ 15 รูปประมาณนี้นะคะ ก็รวมๆกันก็ 30 เนาะ 30 รูปประมาณนั้นนะคะ สองวัดเนาะสองวัดนะคะก็ทำหม้อใหญ่หน่อยนะคะทำหม้อนี้ไม่รู้ว่า100 ชามได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหม้อมันใหญ่เท่านี้เองนะคะเราก็ทำใหญ่สุดแล้วนะคะ <laughs> แบบจัมโบ้เลยเนาะ
กินหวานน้อยก็มันหวานน่ะนะเพราะหวานใหญ่เต็มมันหวานน่ะ
อันนี้ข้าวซอยเชียงตุงนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยข้าวซอยเชียงตุงจะนิ่มมากนะคะ
นิดน้อยก็ได้
นิ่มเส้นมันนิ่มๆอะเนาะนิ่มๆแล้วก็ลื่นๆนะคะอร่อยนะคะเส้นเชียงตุงก็อร่อยนะคะใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อิน ล้ำแล้วอิน
แต่มันพักเอาไว้แต่ทางเรา
ก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะ ถ้าเราจะเอาเส้นที่ประเทศไทยอ่ะมันจะแบบ
น้ำตาลก็ได้
ลวกยากหน่อยเนาะเส้นใหญ่มันก็จะแบบ
กินหวานน้อยมันหวานมันในกาดนั่นน่ะ
ไม่เยอะพอแบบนี้นะคะ
แข้งเอง
เส้นใหญ่เนาะเอาก็เลยเอาเส้นเชียงตุงมันจะได้เยอะ
อะไรใส่แค่ไหนอินกันเลย
แต่ยังโยกก็ได้
เป็นข้าวซอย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 บ้านห้วยเนาะ
เอ้ยเป็นตักละฮอตตักละเจเนี่ย
อันตะคอดอ้ำใจเขาโซนะไม่หลายน้ำแปะได้ก้ามเงาตะคอดก็แล้วแหละข้าวซอยมันหนุ่มแล้วกำเดียวก็แล้ว
มันอุ่นอยู่
ต้องไหลในน้ำมา
ใส่สามบาทเนี่ย
โน่
ทางป้านกัน
คนตั้งไตมันของอะไรเป็นนู้
ทั้งวัน ทั้งวันจับเนี่ย ของยังมา
รับพร รับพร
อุปาสกาอุปาสิกาอย่างพระไตรรัตนเกตสามประการคงมีนามปัญญาที่เถื่อปอกยีเป็นเก้ากับภริยา